เจ้าภาพครับในการรับฟังพระคุณเจ้าสวดธรรม41แล้วนะครับ ผมคิดว่าคงถึง50แน่ๆครับถึง50เลย เอาตั้งเป้าไว้50เลยนะครับเตรียมน้ำด้วยนะครับ เตรียมน้ำไว้ทั้งหมดประมาณ50 50ได้เลย
หืม น้ำอันใดพี่ปอน อ๋อแก้วอันที่เฮานี่ได้บ่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
โรงใหญ่ ครับก็มีคุณแม่รัฐแวงวังนะครับคุณสมควรบุญทีคุณจุฑาทิพย์บุญที คุณพ่อม้วยทองท่าคุณแม่ทองพูนคุณไทยสงฆ์คุณประภาสวารีนะครับ
หาอหย่างก่อ
คุณแม่สมบัตินวลไทยสงฆ์คุณแม่น้อมสมคะเนคุณพ่อชวีผาดไทยสงฆ์คุณแม่ทองใสกลมไทยสงฆ์คุณแม่สุรางอันพิลาคุณแม่ด่วนกวดไทยสงฆ์คุณพ่อไผ่ทองท่าคุณแม่ประนอมหมู่สู คุณพ่อโกวินทวีวงศ์คุณแม่ชำนาญทวีวงศ์
คนไปนี่แล้ว
อาสาสมัครสาธารณสุข
คนที่นี่นะไม่หยิบขวดน้ำไหม
ประจำหมู่บ้านนะครับบ้านโนนสาดนะครับคุณพ่อประหยัดผาดไทยสงฆ์คุณพ่อหย่องทวีวงศ์คุณพ่อทองคำนาคไทยสงฆ์คุณแม่ด่วนโค้งอาพาธคุณสิริพรนุ่มไทยสงฆ์คุณราตรีสวน
ยิ้มนะ
เนี่ยถ้าพวงที่คนที่ยัดนั่นไหนล่ะ
ไทยสงฆ์ คุณสุจิตรา ครับ คุณพ่อสมคำพิลานะครับคุณพ่อสมศรีอ้นไทยสงฆ์คุณวรวุฒิบุญที วรวุฒิบุญทีทยาจุดไทยสงฆ์ ท่านผู้ใหญ่บ้านบ้านโนนสาดหมู่ที่2ครับคุณแม่แก้วจิตไทยสงฆ์คุณสมัยศรีพาคุณพ่อจรูนอ้นไทยสงฆ์คุณสำราญพุนสังคุณแม่สายทองพรมแพงคุณครูเฉลิมแจ้มไทยสงฆ์คุณครูสุเทพพลวัน คณะครูจากโรงเรียนวัดสะบัวคุณครูสายพินจิตไทยสงฆ์นี่เป็นรายนามนะครับท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วมรับฟังการสวดพระธรรมศพของพระคุณเจ้านะครับ ถ้ามีท่านใดไม่ได้อ่านรายนามก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ สำหรับ ท่านที่จะเป็นตัวแทนของพี่น้องทุกท่านครับก็มีขอเรียนเชิญท่านกำนันทรงสิทธิ์ผาไทยสงฆ์ครับเข้าถวายปัจจัยไทยทานครับ มาแล้วมาแล้ว ครับ
จ้า มีหงส์มีหยัง
อีมีหงส์สองตัว
เสียงรถบักนายติ
นายไง
บักนายไงนั่นล่ะ โอ้พ่อหาม แม่นบ่ แม่อีน้อยนี่สบประมาทเลาอีหลีเดะเนาะตุก เพิ่นว่าผัวเพิ่นสิบ่กล้ามายามมื้อเช้าเพิ่นว่าผัวเพิ่นสิมา ผัวเพิ่นสิมาบ่ายเที่ยเดียว มาตา เออ
ไฟอันนี้ก็มีสอง
แฮ่งมีแต่ผู้เฒ่าซ้ำเนาะ
บ่เปิดอีกบ่ได้ติ
เปิดโลดตุกเปิดเลย เปิดโลด
วงคือมันมีเพิ่นมีทำนี่พี่เด็กเลยย่างไปเปิดนั่นปลั๊กนั่นนี่เต็ม คนอยู่พี่
อืม เพิ่นเฮ็ดให้เรียบร้อยแล้ว
เพิ่นเพิ่นเอาออกมาแตะกอนเฮาเพิ่นตัว
เออเพิ่นมาเฮ็ดไว้ท่าเฮา
มีแต่ไฟแต่บ่ติด
ไฟเหมือนมันตกเนาะ เลย
บ่ข้อยว่าเจ้าเดินใน
สองแล้ว
น้อยๆเอาน้อยๆนั่นน่ะพอไป
อย่ามันสิปิดบ่ได้เลย บ่ ให้มันเต็มพอดี
เต็มพอดีโอ้ยเก็บได้ดีกว่า เก็บได้ดีกว่า
ยกเลยเนาะ
ขอบเลย
บุญญังปสุตังอนาปกันติอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโก บลวันทโกวันวันท
ผู้อยู่ก็ได้คบกันหารได้พันให้ ซื้อเลขก็ขอให้ถึกเด้อมื้อนี้ ขอให้รับๆรวยๆ
หว่านตั่วเจ้าหว่านเลย
เอา ฟังทางนี้ญาติโยม
ลาบเด้อลาบเด้อตั้งท่าเด้อ
ได้ยินบ่ ฟังทางนี้เดี๋ยว เว้าอันนี้ให้ฟังเดี๋ยว
เอาขนาดหลว
บ่มีผู้ใด
งพ่อเบากัน
ให้เว้าบ่มีผู้ใดเปิดเผย อะไร โอ้ว่าท่านสิคุย ว่าแต่เด็กน้อยเป็นน้อยๆอ่อนๆจังซั่นดอกมานี่มา นี่ไอ้ งานการทำบุญ เรียบร้อยแล้วบ่มีขันมีแม่ นั่งเรียนอยู่
หลวงพ่อก็บ่ใส่แมสเดะ
เอาออกแล้วบ่หันบ่ใส่อีก
อืมบ่ใส่ซุคนเด้อบัดนี้
กินจันบัดเพิ่นสิกินข้าวได้บัดนี้
เออๆเนาะ ได้
มักง่ายตัวหลวงพ่อ
อืม
บ่ได้
อืมอืม
ย่านกินเด้
อืม
นั่งใกล้กันสิบ่ได้
อืม
ผู้ใดบ่ใส่แมสบ่ให้เข้าวัดเด้
เอาฟังต่อบัดนี้ เรื่องนี้ก็เป็นน่าสนใจสำหรับญาติโยมทุกคน เด้อ มีอดีต ความเป็นไปมามีประวัติที่จะมาเล่าให้ฟังกับผู้สังสรรค์ไปเนี่ยที่ฟังจาก4 5 2 3 นาทีก่อน เทวดาตนหนึ่ง สมัยพระพุทธเจ้าดำรงชีวิตอยู่ เทวดาตนหนึ่งนั่น เดือดร้อน เดือดร้อนยังไงวะ
เอออัด
เพราะว่า สิจุติเขาเรียกว่าจุติคือเคลื่อนที่ เพราะว่าการเคลื่อนที่ลงนั่นสิไปลงไปสู่นรก
กำลังทำบุญอยู่
เลยบ่พอใจเลย หวั่นวิตก ย้านไปตกนรกย้านลำบากเทวดาที่ว่านี่ ฮ้อนใจ ทุรนทุราย พระพุทธเจ้าเข้าใจฮู้ว่าเทวดาตนที่ว่านี่ ย้านไปรับทุกข์ในนรกเด้อบ่อยากจุติบ่อยากเคียนบ่อยากหนีจากลงจากหันว่าจะไปสู่หมอนรก ตามประวัติเนี่ยนะ พระพุทธเจ้าก็เข้าใจก็ฮู้จัก บัดนี้พระพุทธเจ้าเลยบอกคาถาอันหนึ่งว่า คาถาอันนี้ ญาติโยมก็อาจจะบ่เข้าใจ พระสงฆ์องค์เณรบางองค์บางท่านก็บ่ได้เข้าใจแต่ว่าเฮาโดยบังเอิญ ได้ไปอ่านเห็นได้ไปพ้อเด้อ คาถาตนนั้น เป็นคาถาให้อายุยืนยาว ก็เป็นโอกาสที่จะทำคุณงามความดีเมื่ออายุมียืนยาวไปก็โอกาสเฮาจะทำคุณงามความดีสร้างบารมีก็ได้มากมายหลายอย่างจนกว่าที่ตาย คาถาบทนี้เพิ่นว่าให้ท่องเป็นประจำ <laughs> แม่ออกจะได้คาถาบ่
อยากได้ค่ะ
อยู่ในมนต์พิธีหน้าที่39บทแรก แม่ ยังบ่จำบ่ได้ชื่อเพิ่น
แม่นี่เตจ้า
แม่นี่แหละแม่เสื้อขาวนี่แหละ <laughs> แม่เสื้อขาว
สันติ แม่สำเนียง จ้าแม่สำเนียงค่ะ
แม่สำเนียงก็ได้แม่สำเนียงแฉลมไทยสงฆ์เนาะ
จ้า
เพิ่นเคยสนใจในเรื่องมนต์พิธี ให้ไปท่องบทแรกหน้าที่39ในมนต์พิธี
39หรือ37
39 อุณหิตสวิชัย
จ้า
ชัยนี่ล่ะอีหยังนี่ล่ะ
จ้าจ้า
ให้ท่องเป็นประจำจะเป็นผู้มีอายุยืนยาว
จ้า
ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการ
หนังสือหนังสือ
สืบต่อไปเพิ่นว่าจังซั่น จน ต่ออายุให้ยืนยาว คือกับเทวดาที่ว่านี่ล่ะเทวดา ผู้จักว่าโตสิไปตก ทุกข์ยากลำบากจะเป็นลูกทรงสู่นรกเด้เทวดาตนที่ว่านี่เดือดร้อนร้อนล้นคนตการ บ่เอ็นล้วนกินสิได้ลงไปตกนรกไผสิอยากไปเนาะเพราะว่ากรรมของตนเป็นจังซั่นอยู่แล้ว พระพุทธเจ้าก็ฮู้ก็เลยบอกเทวดาที่ว่านี่ล่ะให้เจ้าท่องตัวนั้นตัวนี้สวดมนต์ตัวนั้นนี้เด้อ เจ้าก็สิมีอายุยืนยาวต่อไปอีกจะได้สร้างคุณงามความดีสร้างบารมีให้หลาย บาปกรรมก็สิตื้นขึ้นเพิ่นว่าสิแม่ จนกว่าสิตายรอบที่สองเด้อ
จ้า
นี่ล่ะความฝากมาเนี่ย
จ้า
ขอยุติเพียงเท่านี้สันเข่ากันบัดนี้
สาธุ